พร้อมลูกหลานในร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกองนะแต่ถือโอกาสอนุโมทนาขอบคุณขอบคุณเด้อ คุณยายประจักษ์ Insamian พร้อมลูกหลานนะเจ้าภาพกฐินหนึ่งกองรวมอนุโมทนาบุญน้ำกันก็ถือโอกาสอนุโมทนาสาธุการในกุศลกิจ กุศลเจตนาของพี่ก็น้องบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านผู้ใจบุญสุนทานได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการได้ทำบุญรวมชาติได้ตักบาตรรวมขันได้ปลูกดอกไม้รวมต้นได้ต่างกุศลผลบุญน้ำกันถือโอกาสอดีเป็นดีเอียนชอบได้บอกกล่าวเราแจ้งประชาสัมพันธ์อนุโมทนาสาธุการ นอกจากนั้นแล้วทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมอนุโมทนา เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาน้ำกัน ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะวันออกพรรษา นำพระสงฆ์องค์พระสามเณรโมไยมีเทพเจ้าเราเทพยดาโปรยดอกไม้ยิบดอกไม้ทองเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นสีเป็นไพ่เป็นโชคอย่าลืมนะพี่น้องได้วันที่ 17 พฤศจิกาวันที่ 17 พฤศจิกา ร่วมทอดกฐินสามัคคี199 กองร่วมเป็นหนึ่งกองมหากฐินกองละสายละ 5,000 บาทร่วมจองเป็นเจ้าภาพร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นอกจากนั้นแล้ววันที่ 17 ร่วมเททองหล่อหลวงพ่ออินแปลงองค์ใน39 นิ้ว โดยได้รับความเมตตาองค์ครูคำโพพุทธสุโตจากวัดบุญชมพู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นองค์ประธานในการนำองค์อธิษฐานจิตนอกจากนั้นแล้ว ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกมากมายบ่ว่าจะเป็นพุทธของหลวงปู่พิบูลรัก หลวงปู่พิบูลจากวัดปากแดง หลวงปู่โชคนอกจากนี้
อย่าลืมอาจารย์สร้างภาพเลยเด้อ
จังหวัดร้อยเอ็ด
อาจารย์สร้างภาพเอาอาจารย์สร้างภาพ
หลวงปู่โต เทพเจ้าแห่งอุทยานนอกจากนั้นยังมีเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำแส โดยที่มงคลเกติกาธิบาลหรือเราในที่อายุ90 กว่าปีทั้งหมดแต่ที่ดอกพระนามโขงอธิษฐานจิตเททองหล่อหลวงพ่ออินแปลง39 นิ้วได้ทอดกฐินสามัคคีที่ 17 พฤศจิกา ที่วัดจำปาทองบ้านหนองย่างตำบลหนองย่างของเราแต่ก็ขออนุญาตมีการสาธุจะร่วมเป็นใจเตือนใจที่อยากจะเป็นเจ้าภาพ ที่จะที่ร่วมกัน อาหาร เป็นไป อธิษฐานตรงกันและ ยาสามอย่างด้วยกัน และที่เราจะมีการมหาพิธีกรรมโอโรหะ โรนะ จากนั้นจะได้ตั้งอาบุญบอกกล่าวเราแจ้งประชาสัมพันธ์อนุโมทนาสาธุการให้เป็นไปเป็นไปเป็นไปเป็นปีมาน้องได้
วัดไม่ให้เต็มมาด้วยลูก
เป็น
อันนั้นบ่มีข้าวสาร อันบ่มีเทใส่รถ เทใส่รถเลย ถ้าบ่มีข้าวสาร ถ้าบ่มีข้าวสารเทใส่รถเลยข้าวสารมันตักขึ้นมา มีข้าวสาร เออข้าวสารมา
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง แม่น